สำหรับชาวราศีมีนนะครับอ้าวโชคลาภในเดือนเมษาหกเจ็ดนี่ทิศทางจะเป็นอย่างไรนะครับแหมไพ่ใบแรกนี่นะสำหรับนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเขาบอกว่าเลขอะไรที่เกิดจากออฟฟิศนะในที่ทำงานนะครับหรือว่าคนในที่ทำงานมามาบอกมากล่าวกันเนี่ยนะน่าสนใจนะครับนะอ่ะคิงเหรียญนี่ออกมาบ่งบอกถึงอะไรก็บอกว่าอาจจะเป็นคนที่เป็นเจ้านายคุณนะหัวหน้าคุณในที่ทำงานอาจนำโชคนำลาภมาให้ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยในเดือนนี้ชาวราศีมีนเนี่ยมีโอกาสรับเงินนะรับทองนะครับนะอ่ะไปดูกันนะเขาบอกว่าชาวราศีมีนถ้าซื้อล็อตเตอรี่นะแนะนำให้ซื้อกับนะผู้หญิงผิวคล้ำนะครับนะอายุมากกว่าคุณนะมักจะนำโชคนำลาภมาให้นะครับอ่ะเขาบอกว่าสำหรับนอกเหนือจาก การที่เราเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะก็คือการที่เราหาโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะงานเสริมอาชีพเสริมนะครับบอกว่าคุณเองต้องเปลี่ยนนะเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางเนี่ยนะหาอะไรที่ว่ามันแปลกใหม่ทำนะตรงจุดนี้จะได้เงินได้ทองจริงๆเนี่ยชาวราศีมีนในเดือนนี้นี่นะถือได้ว่าเป็นเดือนที่ดีนะในเรื่องของโชคลาภนะครับอ่ะประมาณนี้อ่ะไม่รู้จะว่าอะไรต่อแล้วนะครับ